วัสดีค่ะเด็กๆ ชั่วโมงนี้นะคะมาพบกับคุณครู Ratta Poongearn นะคะในรายวิชาภาษาไทยก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปเรียนรู้กันอย่าลืมกดไลค์กดสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ครูรัตตาด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษาพูดและภาษาเขียนนักเรียนทราบไหมคะว่าภาษาพูดและภาษาเขียนเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ภาษาพูดเป็นภาษาที่ใช้พูดกันไม่มีความพิถีพิถันในการใช้ภาษานะคะมักจะใช้กับคนที่เป็นยังไงคะมีความสนิทสนมกันเช่นเพื่อนฝูงหรือคนในครอบครัว นอกจากนี้นะคะยังไปใช้ในการเขียนอะไรคะนิทานนิยายอาจจะเป็นข้อความในการติดต่อสื่อสารกันแบบไม่เป็นทางการนะคะเด็กๆ การใช้ภาษาพูดมาดูลักษณะภาษาพูดนะคะ ก็จะใช้ภาษาที่เป็นกันเองมักเป็นภาษาที่ผู้พูดผู้ฟังได้สื่อสารกันโดยตรงนะคะโอกาสในการใช้ เราก็จะใช้ในโอกาสที่มีการสนทนาสัมภาษณ์พูดรายงานโต้วาทีนะคะแล้วก็ซื้อขายเป็นต้นนะคะ มาดูภาษาเขียนกันบ้างนะคะเป็นภาษาที่มีความเคร่งครัดแล้วก็มีแบบแผนนะคะมักจะใช้ในการเขียนมากกว่าการพูดแล้วก็ต้องคำนึงถึงความถูกต้องแล้วก็หลักภาษาด้วยค่ะ การใช้ภาษาเขียนลักษณะภาษาเขียนนะคะใช้ถ้อยคำ สุภาพใช้คำให้เหมาะสมกับ กาลเทศะแล้วก็มีแบบแผนในการใช้ภาษาโอกาสในการใช้นะคะก็จะใช้ในการเขียนเอกสารทางราชการการพูดต่างๆเป็นต้นนะคะ มาดูตัวอย่างภาษาพูดและภาษาเขียนกันนะคะภาษาพูด เช่นคำว่า เป็นยังไงภาษาเขียน เป็นอย่างไรนะคะ เพราะอะไร ภาษาเขียนใช้ว่าเพราะเหตุใด อ้วกในภาษาพูดนะคะใช้ภาษาเขียนก็คืออาเจียน หมอในภาษาพูดภาษาเขียนเราจะใช้ว่าแพทย์นั่นเองนะคะ ตัวอย่างเปรียบเทียบการใช้ภาษาพูดและภาษาเขียนภาษาพูดตัวอย่างประโยคนะคะอย่าส่งเสียงดังเวลากินข้าวภาษาเขียนก็จะใช้ว่าห้ามส่งเสียงดังขณะรับประทานอาหาร กินในภาษาพูดนะคะภาษาเขียนก็จะใช้ว่า รับประทานนะคะ ตัวอย่างประโยคภาษาพูดฉันลื่นล้มจึงไปหาหมอภาษาเขียนเราก็จะใช้ว่าฉันหกล้มจึงไปพบแพทย์หมอในภาษาพูดภาษาเขียนก็จะใช้ว่าแพทย์นะคะ ตัวอย่างต่อไปภาษาพูด ประโยคนะคะ วันนี้มีคนมาฟังนิทานเยอะแยะ ภาษาเขียนก็จะใช้ว่าวันนี้มีผู้ฟังนิทานเป็นจำนวนมาก เยอะแยะในภาษาพูดภาษาเขียนก็จะใช้ว่าจำนวนมากค่ะ ตัวอย่างต่อไปภาษาพูด ตัวอย่างประโยคนะคะ เขาไปดูหนัง ภาษาเขียนก็จะใช้ว่าเขาไปชมภาพยนตร์ หนังนะคะคำว่าหนังในภาษาพูดก็จะใช้ในภาษาเขียนว่าภาพยนตร์ค่ะ ภาษาพูดตัวอย่างประโยคนะคะ ผมฉี่อยู่ในห้องน้ำ ภาษาเขียนก็จะใช้ว่าผมปัสสาวะอยู่ในสุขา เอาเมื่อนักเรียนขออนุญาตคุณครูไปห้องน้ำ นักเรียนพูดว่าอย่างไรคะ คุณครูครับ ผมขออนุญาตไปปัสสาวะนะครับอ่าต่อไปตัวอย่างสุดท้ายที่ครูจะยกตัวอย่างนะคะ ภาษาพูด ประโยคนะคะ หมาของเขาน่ารักสุดๆ ภาษาเขียนใช้ว่า สุนัขของเขาน่ารักมากนะคะในวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาพูดและภาษาเขียนไปเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้อง กับบุคคล แล้วก็เหมาะสมกับกาลเทศะด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ไปทบทวนบทเรียนด้วยการทำใบงานกันเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า วันนี้ครูรัตตาขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ